สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูว่า Facebook ของเรามีเครื่อง login ใช้อยู่กี่เครื่อง เพื่ออะไรเพื่อเช็คดูว่ามีใครลักลอบใช้ Facebook ของเราหรือเปล่ามันเช็คได้นะพี่ในเครื่องเราเนี่ยมันสามารถดูได้ เราใช้ Facebook อยู่กี่เครื่องเราน่ะรู้อยู่แก่ใจ บางทีเปิดดูทำไมมันเยอะจังเลย มันไปเช็คตรงไหนเช็คยังไงเข้าไปใน Facebook ครับผมไปเช็คใน Facebook หลังจากเข้ามาใน Facebook แล้วไปเลือกขีด3ขีดมุมบนด้านขวาตรงนี้นะแล้วก็เลื่อนหน้าจอลงไปให้สุดโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนปืดเดียวเลยนะพี่นะแล้วก็ไปกดนี่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกดเข้าไป หลังนั้นก็ไปกดนี่การตั้งค่ากดในการตั้งค่า หลังจากนั้นมันจะขึ้นนี่ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับศูนย์บัญชีพี่เนี่ยนะกดเข้าไปเลยนี่กดเข้ามาแต่แล้วเลื่อนลงไปข้างล่างสักหน่อยหนึ่งไปเลือกเอาคำว่ารหัสผ่านและความปลอดภัยนะกดเข้าไป หลังจากกดเข้ามาแล้ว เดี๋ยวนะมันลึกหน่อยนะพี่นะเข้ามาแล้วเนี่ยก็เลื่อนลงไปข้างล่างอีกสักหน่อยหนึ่งไปหาคำว่า ตำแหน่งที่คุณเข้าสู่ระบบตรงนี้เขาแปลว่าอย่างนี้นะกดเข้าไปแล้วจากนั้นคุณจะเห็นคำว่า เนี่ยมันบอกว่าอะไรนะบอกว่าผมใช้โทรศัพท์วันพัด2ไลท์เนี่ยนะ login แล้วยังมีอีก7เครื่องฮะ7เครื่องเลยเหรอ กดเข้าไปดูกดเข้าไปดู7เครื่องเลยเหรอ กดเข้าไปหลังจากนั้นคุณก็จะเห็นว่าอันนี้เครื่องที่1นะ อันนี้เครื่องที่2แล้วก็นี่เครื่องที่3เครื่องที่4แล้วก็อันสุดท้ายคือเครื่องที่5และอีก2เครื่องมันอยู่ไหนฮะ อยากจะถาม Facebook อีก2เครื่องมันอยู่ไหนฮะไม่เห็นมีเลยและที่สำคัญเนี่ย Facebook ท่าทางจะรวนทำไมถึงบอกว่ารวนเพราะนี่สังเกตเห็นไหมแน่มันมีลูกศรอยู่ตรงนี้ลูกศรนี้หมายถึงอะไร อ๋อหมายถึงว่าสามารถกดเข้าไปเพื่อลบออกได้ แล้วเครื่องนี้จะ login เข้า Facebook เราอีกไม่ได้เลยอันนี้มันเป็นประวัติเฉยๆแล้วจริงๆมันก็ login ตั้งแต่ปี22มิถุนา มันก็ไม่ได้ login อยู่แล้วอันนี้มันก็จะบอกอยู่ว่า login อยู่เมื่อไหร่เนี่ยตั้งแต่18มิถุนาปี22โอ้หนทางยาวไกลแต่ไอเนี่ยมันกดไม่ออกเนี่ยกดจึ๊กลงไปเนี่ยไม่กระเทือนเลยเนี่ยอะไรอ่ะพี่นี่คืออะไร มันบอกแต่ว่า Android ไม่บอกเครื่องอะไรคือระบบ Facebook มันคงค้างอ่ะพี่เข้าใจเขานิดหนึ่งแต่ไอที่แน่ๆก็คือเครื่องนี้เป็นเครื่องเคยใช้งาน ไม่ได้มีใครใช้ของเราหรอกนะเราก็แค่กดลงถ้าเกิดมันไม่ใช่ของเราอันนี้ไม่ใช่ของเรานะสมมุติไม่ใช่ของเราเราก็กดลงไปลูกศรเนี่ยถ้ากดปึ๊กลงไป แล้วเราก็กดนี่คำว่าออกจากระบบ เพราะว่าถ้าเกิดเครื่องนี้ไม่ใช่ของเราหรือว่าใช้ของเราแล้วแต่เครื่องนี้มันไม่ได้อยู่กับเราแล้ว เราก็กดออกจากระบบไปเลยจึกแค่นั้นเองมันก็จะบอกว่าออกจากระบบใช่ไหมคุณจะไม่อยู่ในระบบในเครื่องนี้อีกต่อไปนะถูกต้องเครื่องนี้มันไม่ได้อยู่กับผมอยู่แล้ว เข้าใจไหมโอเคออกมาแล้วฮะที่ออกมาถึงนี่เลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวเด้ผมยังไม่กดอีกเครื่องนึงเลย เข้าไปใหม่ป๊าดทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะว้ายมันออกมาข้างนอกทำไมอีกเครื่องยังไม่เอาออกรหัสผ่านอ้าวแล้วเราก็ไปเลือก งงเลยเดี๋ยวตำแหน่งโอเคตำแหน่งที่คุณเข้าสู่ระบบ แล้วก็กดเข้าไปยัง7เครื่องอีกเหรอออกไปแล้วแล้วพี่เครื่องนึงอ่ะโอ้พี่นี่เพี้ยนหรือผมเพี้ยนวะ อ้าวไม่เป็นไรมาโมโต้อีกเครื่องนึงเอาเครื่องไหนไม่ใช่ก็กดใหม่ โอ้โหผมไม่เข้าใจเขาเลยจริงๆเขาก็จะบอกประวัตินะประวัติการใช้งาน ประมาณนี้คุณก็ดูได้ประวัติการใช้งานถ้าใช่คุณก็แล้วไปถ้าไม่ใช่คุณคุณก็กดออกไปหรือถ้าใช่คุณแล้วเครื่องมันอยู่กับคุณแล้วคุณก็กดออกไปคุณจะได้สบายใจไงไม่มีใครใช้ Facebook คุณโอเคไหมกดออกจากระบบแล้วก็กดออกจากระบบไปนี่ฮึบ ไปที่เดิมอีกไหมกลับไปที่เดิมโอเคพอแล้วผมอยู่2เครื่อง <laughs> อ้าวก็เป็นวิธีกดเอาเครื่องโทรศัพท์ออกคือนอกจากเช็คแล้วว่า เครื่องนี้เราไม่ได้ login เรากดลบออกไปมันก็จะออกจากระบบไปถ้าเกิด สถานการณ์ขึ้นว่าเฮ้ยมีคน login ใช้ Facebook คุณในโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นได้แสดงว่าเขารู้รหัสผ่านคุณถูกไหมถ้าคุณไม่ได้ทำแนะนำว่านอกจากลบแล้วเนี่ยกรุณาเปลี่ยนรหัสผ่านด้วยก็จะดีมากเลยนะเพื่อความปลอดภัย จะได้ไม่มีใครมาใช้ Facebook ของคุณโดยไม่จำเป็นไงนะเพราะถ้าเขา login ได้ก็แสดงว่าเขารู้รหัสผ่านนะนั่นแหละเป็นสิ่งที่คุณควรทำแล้วตั้งรหัสผ่านให้มันยากๆนะพี่ไม่ใช่ตั้ง1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โหหรือจะเหลือเหรอ ให้มันมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กบ้างใหญ่บ้างผสมอยู่กับตัวเลขอ่ะแล้วมันมีสัก9หลักเนี่ยนะโอ้โห เริ่มยากแล้วจะเอายากหนักๆเลยก็สัก16หลักอ่ะโอ้โหถ่ายไม่ออกเลย <laughs> นอกจากถ่ายไม่ออกแม้แต่คนตั้งก็ยังลืมด้วยพี่แนะนำว่าถ้าตั้งแล้วกรุณาจำด้วยนะพี่นะไม่งั้นโอ้โหลืมงานงอกเลยแล้ว เฟซบุ๊กตัวเองก็เข้าไม่ได้ ไม่ใช่คนอื่นเข้าไม่ได้อย่างเดียวตัวเองก็เข้าไม่ได้ด้วยอายเขาเอามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับดูว่าใครหรือโทรศัพท์เครื่องมือถือเครื่องไหน login Facebook เราอยู่บ้างประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ